ครับผมกลับสู่รายการเมืองการ์ตูนเอ้าน้องผมหายน้องผมหายไปไหนไม่รู้
เอ้ ย
เนี่ย
เอ้
ทำอะไรตรงนั้นนะครับ
ย
เป็นอะไรเนี่ย ยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไรปลา
ปลาครับ
ปลาเหรอเป็นปลาเหรอนี่เป็นปลาเหรอน้องปลาใครเป็นปลาแล้วครับ
ชาติก่อนเคยเป็นปลา
เหรอปลาอะไรอ่ะ
ปลาปลาปักเป้า
ปลากระเป้าอุ้ยพี่ไม่อยู่ใกล้แล้วปลากระเป้าเดี๋ยวโดนน้ำหนามตำไปปลาไม่เอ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 า
โดนพิษเลย
ไม่เอา ครับผมนี่ปลากระเป้าปลาปลากระเป้าน้องๆถ้าเกิดเจอปลาปลากระเป้านะอย่าเข้าใกล้นะครับผมเพราะว่ามันจะพองตัวมีหนามมาแล้วในหนามนะโดนตัวเรามีพิษบางทีตึงถึงตายเลยนะ
อืมบางตัวก็ไม่ต้องโดนหนามมันก็เป็นพิษแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ปลาปลากระเป้าก็อันตรายปลาฉลามก็อันตราย
โอ้ยกัดขาเรา
ใช่ แล้วนี่พอพูดถึงฉลามแล้วน้องปลาเคยกินหูฉลามแบบ
โอ้ยไม่ชอบอ่ะ
เหรอ
ผมไม่ค่อยชอบอาหารจีน
เหรอครับแล้วแล้ว
ชอบอาหารญี่ปุ่น
แล้วรู้จักหูฉลามไหม
หูฉลาม
รู้จักปะ
อ๋อหูฉลามก็หูฉลามนี่ไงครับหูฉลามที่มันออกมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหูฉลาม ตรงข้างบนใช่ไหมจริงๆแล้วตรงนั้นนะเขาไม่ได้เรียกว่าหูฉลามนะครับผมจริงๆแล้วหูฉลามเนี่ยมันคือครีบของฉลาม
ใช่ครับ อ้าว อืม
ก็เป็นครีบของปลานี่แหละแล้วเขาก็เอาส่วนนั้นเนี่ยมาทำอาหาร
อืม
แต่จริงๆแล้วกรรมวิธีการทำหูฉลามเนี่ยมันยากมากเลยนะเพราะว่าเขาต้องเอาหูฉลามไปตากแห้ง
พี่ดิวครับแล้วแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าหูฉลามมาแปลกจัง
เพราะว่าคนเราเนี่ยคงจะติดภาพของของคนเรามีหูตรงนี้ที่มันยื่นออกมาใช่ไหมพอเจอปลาปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่าส่วนที่ยื่นออกมาเนี่ยมันคล้ายๆหูเขาก็เลยเรียกว่าหูเป็นความเข้าใจของคน
อืม อืม อ๋อเหมือนตรงหูมันก็เราก็ยื่นออกมาเหมือน
ใช่ถูกต้องแล้วนะครับผมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยากรู้ไหมว่าประโยชน์ของหูฉลามเนี่ย มีคุณค่าเท่ากับไข่เป็ดเพียงหนึ่งฟองเท่านั้นเอง
แล้วไม่มีประโยชน์เลย
ก็มีแต่ว่าอาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่ด้วยความที่มันเป็นของหายากมันก็เลยราคาสูง อื
อืม
มพอพูดถึงหูฉลามแล้วเนี่ย คนเราได้ยินทางไหนทางหูใช่ไหม
อืมครับ
แล้วปลาเนี่ยน้องปลาว่าปลาเนี่ยจะได้ยินเสียงทางไหน
อืมนั่น ตรงคีบป่ะ
เหรอ
ตรงที่มันคีบอะพี่
ตรงที่มันขี้ตรงที่มันว่ายเงี้ยเหรอ
ตรง ใช่ใช่ใช่ตรงที่มันว่ายอย่างเงี้ยพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะถามเลยดีกว่า
ใช้หูว่าย
ถามเลยดีกว่าถามน้องๆด้วยนะครับผมว่าปลาเนี่ยนะครับผมใช้อวัยวะส่วนใดในการรับเสียงครับระหว่างคนหนึ่ง
ข้อหนึ่งครับผม
นี่แหละที่น้องปาร์คบอกคือ ครีบ
รีบ
ครีบของปลาครับผมและข้อสองนะครับผมเส้นข้างลำตัว ปลาก็จะมีเส้นข้างลำตัวสองข้างเขาอยู่
โอ้ผมไม่เคยเห็นครับพี่ดิว
อืมต้องสังเกตดีๆน้องๆว่าข้อไหนครับผมระหว่างข้อหนึ่งครีบปลาแล้วก็ข้อสองเส้นข้างลำตัวครับ
อืมเส้นข้างลำตัวผมรู้แล้วผมจะดูยังไง
นี่ยังไง
ผมต้องหยิบปลาขึ้นมาบนบกเลยแล้วก็ดูเลย
อ่า อ่า กล้าทำไหม
แต่ไม่รู้ว่าปลาจะตายหรือเปล่า
<laughs> อย่าถ้าปลาเป็นๆอยู่ในบ่อไม่ดีนะครับเดี๋ยวปลาตาย
ครับ ครับเดี๋ยวเป็นบาป
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าถ้าอยากรู้คำตอบหลังจากการ์ตูนเรื่องนี้เรามาเฉลยคำตอบกันดีกว่า
ครับ นี่คือตัวเรื่องอะไรครับพี่ดิว
การ์ตูนเรื่องนี้ครับผมสาวๆจะมาเล่นดนตรีให้เราฟัง
มาเล่นอีกแล้ว
เอ้าจริงไม่ชอบเหรอไหนบอกติดเรื่องนี้
ไม่เรา เราจ้างเขาบ่อยมากนะเขาจะไม่เบื่อแล้วพี่ดิว
โอ้ยเขาเราไม่ได้จ้างเขาเขาเต็มใจเล่นให้เราฟังเขามีความสุข
อืมเขามีความสุขเวลาเล่นดนตรี
ใช่แล้วครับงั้นไปชมการ์ตูนเรื่องนี้เลยคือเรื่อง
เค โอ เป็นดนตรีแป๋วแหววไปดูกันเลยครับ มามามาดวลกันพี่ดิว
เอาหรอผมให้ตีกลอง